นิทานเรื่องของขวัญวันคริสต์มาสของน้องหมี ณ หมู่บ้านเล็กๆในป่าหิมะ มีครอบครัวน้องหมีที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังอบอุ่น น้องหมีตัวน้อยมีความฝันอยากได้ของขวัญจากซานต้า ในวันคริสต์มาสที่จะมาถึง ซานต้าครับ ผมอยากได้ลูกบอลแวววาวสีแดง จะได้เล่นกับเพื่อนๆในป่า น้องหมีเขียนจดหมายด้วยความตื่นเต้น และวางจดหมายไว้ริมหน้าต่าง พร้อมกับรอความฝันที่กำลังจะเป็นจริง ทันใดนั้นก็เกิดลมพัดแรงจนจดหมายของน้องหมีปลิวไปกับหิมะ แล้วซานต้าจะรู้ไหมว่าน้องหมีอยากได้อะไร น้องหมีรู้สึกเศร้ามาก ไม่นะ ปีนี้จะไม่ได้ของขวัญวันคริสต์มาสจากซานต้าสินะ แต่แม่หมีก็ปลอบใจน้องหมีว่า ของขวัญที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากซานต้าเท่านั้น แต่มาจากจิตใจของเราด้วยนะ น้องหมีเข้าใจที่แม่หมีพูดและพยายามจะไม่เศร้าใจแล้ว และคืนนั้นน้องหมีเลยตัดสินใจทำของขวัญให้เพื่อนๆ โดยใช้กิ่งไม้เศษผ้าและผลไม้แห้ง ที่เก็บสะสมไว้ เขาประดิษฐ์ตุ๊กตาเล็กๆ เพื่อเป็นของขวัญสำหรับเพื่อนทุกคน เช้าวันคริสต์มาส น้องหมีตื่นมา พบว่ามีถุงของขวัญสีแดงวางอยู่หน้าเตาผิง เขาเปิดดูและพบลูกบอลแวววาวสีแดงอยู่ข้างใน พร้อมข้อความว่า ขอบคุณที่เป็นเด็กดี และมอบความสุขให้เพื่อนๆทุกคน จากซานต้า น้องหมีดีใจมาก และรีบนำลูกบอลไปเล่นกับเพื่อนๆด้วยความสนุกสนาน น้องหมีและเพื่อนๆมีความสุขมากๆ น้องหมีขอบคุณซานต้าเป็นที่สุด นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงของคริสต์มาสไม่ได้มาจากของขวัญที่เราได้รับ แต่มาจากการแบ่งปันความรักและความสุขให้กับคนอื่นๆ และน้องหมีก็ค้นพบความสุขนี้ด้วยตนเอง สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับเด็กๆ ขอให้เป็นวันที่มีความสุขของทุกคนนะครับ